วิธีซื้อใบนั่งรับของทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม คลิปนี้จะพาแบบเอ่อเขาเรียกว่าคลิปสั้นขยันซอยอีกแล้วเนาะในเรื่องของการทำ quest รับซื้อของนะ ซึ่งมันทำง่ายๆนะครับ เพียงสั้นๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันเราอยู่ตรงนี้นะ apply ว่าเรามี costume สวยๆนะ จริงๆของคนอื่นนะ โอเค ให้เพื่อนเนี่ย warp มาที่เมืองพ่อค้าหรือเมืองอัลเบอร์ตา warp จากพอร์เทล่าก็ได้จากมอรูนมอล็อกก็ได้เนาะพอ warp มาแล้วนะครับเราจะเกิดตรงนี้ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Ragnarok ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคย และ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมาย เติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ให้เราเนี่ยเดินออกด้านซ้ายครับผม และขึ้นบันไดซ้ายฮะ เพราะว่าถ้าขึ้นบันไดขวาเดี๋ยวมันจะไปเจอกัน พูดเพื่ออะไรฮะ อ่ะบันไดซ้ายมันใกล้กว่าเนาะ เสร็จแล้วให้เราเดินตรงเข้ามาตรงนี้ครับ จะมีจุดวางตรงนี้ฟึบ เข้าไปเลยฮะ นี่คือห้องเปลี่ยนพ่อค้าถูกไหมฮะ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะต้องมี skill ในคลาสหนึ่งให้มี skill vending นะ หรือพูดง่ายก็คือ skill ของการตั้งร้านขายของปกติก่อนนะ อันนี้ทุกคนน่าจะอัพกันอยู่แล้วเนาะ แค่เลเวลเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไม่ได้ซีเรียส พอเราอัพมาแล้วนะ ให้เราเดินตรงขึ้นมาตรงนี้ แล้วเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ Purchasing นี่ตัวนี้ ตัวผู้หญิงตัวนี้ให้เพื่อนเนี่ยคลิกไปเลยฮะ next ไป next ไป โอเคไป next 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 ไป ไม่อ่าน <laughs> โอเคครับ next ไป next ไป next อีก อ่ะเขาจะบอกว่าเขาจะคิดค่าธรรมเนียมในการสมัครหรือเรียนรู้ทุกครั้งที่เราจะเปิดหลังจากนี้เราจะต้องมีของด้วยนะครับ มี license shop ด้วยเนาะโอเค next ไปครับ ก็ next ไปนะ เรียนรู้ไหมกดโอเคครับผมเรียนรู้เนาะแล้วก็พิมพ์ชื่อเราลงไปนะครับ ตัวนี้ผมชื่อ devil dot world นะฮะอ่าโอเค ถูกแล้วนะ W O R L D โอเค กดโอเคไปครับอ่ะเราจะได้ตัวนี้ตัวนี้มานะเป็น license ปุ๊บคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง next ไปครับผมคราวนี้เป็นการขอซื้อใบอนุญาตกดโอเคไป เขาบอกว่าเราจะซื้อได้แค่ครั้งละห้าสิบนะเพื่อนๆก็กด next ไป ซื้อไปเลยฮะห้าสิบกดโอเคปุ๊บนะเราจะได้มาแล้วนะครับกด Alternate E ขึ้นมาอ่าในตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะได้มาแล้วนะครับ อยู่ในแถบที่สามนะลองคลิกขวาดูก็คือเมื่อกี้เขาให้ license มาแล้วก็ให้เราเนี่ยไปใช้แค่ห้าแต่ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อเพิ่มก็ต้องกดเพิ่มลงไปเรื่อยๆทีละห้าสิบต้องบอกก่อนนะครับใบนี้ไม่ใช่ใบออฟไลน์รับของนะเป็นเพียงแต่ใบที่เราจะต้อง on จอแล้วรับของเท่านั้นครับ คือไม่อยู่หน้าจอได้แต่ว่าปิดคอมไม่ได้ปิดเกมไม่ได้นะ โอเค วิธีการรับเพื่อนๆก็ไปตามเมืองต่างๆมอร็อกพอนเดล่าหรือว่ามอลูหรืออะไรก็ตามที่เเขาเปิดให้เราสามารถใช้ skill นี้ได้เนาะอ่าหรือไปรับตามเมืองต่างๆนั่นแหละอ่ะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติเราจะรับเมืองนี้ได้ป่าวะเดี๋ยวลองดูนะ ให้เรากด Alternate ค้างไว้แล้วกด S ขึ้นมานะ อันนี้คือ skill ใช่ไหม มันจะมีแถบทั้งหมดสามแถบนะตรงนี้แต่ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าธรรมดายังไม่เปลี่ยนอาชีพก็จะเป็นแถบเดียวเนาะเอ้ยสองแถบ ให้เราเนี่ยคลิกไปเรื่อยๆนะครับจนคำว่าแถบตรงนี้นะ เอ็ม ไอ เอส ซี นะ Miss ตัวนี้จะมี skill ตัวนี้ขึ้นมา Open Buying Store ตัวนี้ให้เราเนี่ยลากเข้ามานะครับหรือใครจะดับกด double click ก็ได้นะอ่ะผมลากเข้ามาปุ๊บ อ่ะทีนี้ผมก็กด double click ที่ skill นี้เลยแต่ว่าเราจะต้องมีของที่เราจะรับในตัวอย่างน้อยหนึ่งชิ้น แต่ของในนั้นมันไม่หายไปนะต้องบอกก่อน อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอ่าผมจะรับเจ้าตัวองุ่นหนึ่งชิ้นนะครับหรือจะรับเจ้าตัว Green Herb นะฮะหนึ่งชิ้น Green Herb ที่ผมมีอยู่ยี่สิบเนี่ยมันจะไม่ได้หายไปนะ เออมันไม่จำเป็นครับว่าจะต้องเป็นหนึ่งชิ้นนะโอเค ใบบูอย่างเงี้ยก็รับได้คือของพวกที่ drop จาก monster เป็นขยะเนี่ยรับได้นะครับแต่ถ้าเป็นพวก เออของสวมใส่ต่างๆเนี่ยจะไม่ได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวลองไปรับดูนะกด double click ไปปุ๊บอ๋อเห็นไหมเขาบอกว่าไม่สามารถใช้พื้นที่นี้ได้นะฮะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองที่เรารับได้เนาะแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์เลยนะไป มาอันนี้น่าจะรับได้แล้วแหละเพราะว่ามีคนอื่นเขารับอยู่ มันแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะครับว่าเขาจะจัดพื้นที่ตรงไหนให้ได้หรือไม่ได้เนาะโอเคอันนี้อยู่ที่มอลูนะครับอยู่ซ้ายบนมอล็อกซึ่งเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกเขาจัดให้การรับของอยู่ที่นี่เท่านั้นโอเคมาตอนนี้เราอยู่ที่มอลูนะเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกก็คือสามารถที่จะกดรับที่นี่ได้ผมจะ double click เจ้าตัว skill นี้นะครับ Open Buying Store เนาะมาเดี๋ยวลองดูไปพร้อมๆกันนะ double click เลยฟึบฟึบมามันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับพร้อมกับของที่อยู่ในตัวเราย้ำนะของในนี้คือของที่อยู่ในตัวเราไม่ใช่ของที่อยู่ในเจ้าตัวรถเข็นนะครับนี่เห็นไหมรถเข็นผมตรงนี้ ไม่ได้อยู่ในนี้นะไม่จำเป็นต้องมีในรถเข็นนะมันไม่เหมือนกับการตั้งร้านตั้งร้านขายของทั่วไปเราจะต้องมีของอยู่ในรถเข็นอ่าแต่เนี้ยมีของอยู่ในตัวละครเรานะครับ อืมเนี่ยผมกด Alternate E ดูก็ได้นะครับเห็นไหมเป็นของชิ้นเดียวกันเลยฮะซ้ายขวา ที่เขาจะบอกว่าอันไหนสามารถจะรับได้โอเคงั้นผมลองรับองุ่นดูก็ลากไปนะปล่อยลงไปปุ๊บ องุ่น อันหน้านี่คือชิ้นเราจะรับทั้งหมดกี่ชิ้นครับซึ่งมันจะอิงที่เงินเราด้วยนะเออสมมติผมรับชิ้นละหนึ่งล้านตอนนี้ผมรับสองชิ้นไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเงินผมแค่ล้านห้าประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจะต้องมีก่อนอยู่แล้วนะครับเออไม่มีกู้หนี้ยืมสินนะ ตอนนี้เงินผมมี หนึ่งจุดสี่ เองนะสมมติผมรับร้อยชิ้น ราคาชิ้นละเท่าไหร่ ร้อยชิ้นชิ้นละเท่าไหร่ถ้าผมรับชิ้นละแสนปุ๊บเดี๋ยวจะมีคนมาขายนะ เดี๋ยวจะซวยนะฮะงั้นผมรับชิ้นละ เอ่อหนึ่งร้อยแล้วกันเนี่ยปุ๊บอ่าร้อยชิ้นพอเราพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยเขาจะคำนวณเบ็ดเสร็จเลยฮะอยู่ตรงนี้จำกัดค่าเงินในการตั้งร้าน หนึ่งหมื่น ก็คือเขาเอาร้อยคูณร้อยสมมติผมเขียนไปว่าราคาชิ้นละล้าน ชิ้นละแสนชิ้นละแสน นี่ชิ้นละแสนนะเห็นไหมราคาจริงมันจะเขียนข้างล่างนี้นะครับราคาจริงหนึ่งแสน ต่อชิ้นนะมีทั้งหมดร้อยชิ้นข้างล่างเป็นเท่าไหร่เป็นสิบล้านเลยการตั้งคือแบบนี้อ่ะสมมติผมตั้งไปเป็น เอ่อหนึ่งร้อยแล้วกันนะนี่อันนี้ผมจะตั้งได้เพราะเงินผมพอเนาะผมก็กดโอเคไปผมตั้งชื่อร้านของคุณเออ ลืมตั้งชื่อลืมตั้งชื่ออ่ะ ชื่อร้าน <laughs> ชื่อร้านเออ เดอร์ มาโอเคนะผมกดโอเคไปปั๊บ ตอนนี้ตั้งแล้วครับถ้าเราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยจะขึ้นราคาขึ้นมานะครับว่าหนึ่งร้อยเซนนีร้อยชิ้น ทีนี้เวลามีคนเอามาโยนใส่เราเนี่ยสมมติเขามาโยนสิบชิ้นเราก็จะเหลือเก้าสิบชิ้นลดลงไปเรื่อยๆนะ แล้วเงินเราก็จะถูกตัดไปหาเขาเลยตามนี้เช่นเดียวกับเมื่อกี้ผมเป็นคนรับนะเมื่อกี้ผมเป็นคนรับคราวนี้ผมจะเป็นคนขายบ้างก็คือคนที่เขารับเนี่ยมันจะขึ้นรูปแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆอ่าทีนี้ผมก็คลิกเลยครับฟึบ อ่าผมคลิกร้านนี้ขึ้นมานะมันขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมมันจะขึ้นสองข้อความแบบนี้แล้วก็ขายไอเทมนะครับเป็นสามอย่างนี้ เขารับอยู่ที่เท่าไหร่ครับเขารับอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งพันสองร้อย เซนีเขามีเหลืออยู่ที่รับได้คือ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ เห็นไหมสเต็มผมมีสเต็มไหมอ่ะผมไม่มีผมไม่มีก็คือมันก็จะไม่มีขึ้นให้เราขายไอเทมเราจะไม่มีไอเทมของเราเลยมาคราวนี้ผมจะลองขายดูบ้างนะเขารับชิ้นละเท่าไหร่อย่างเงี้ยเขารับ สองพันสามร้อย ถูกไหมครับ ผมมีอยู่กี่ชิ้นครับผมมีอยู่สองชิ้นถ้าผมอยากจะขายให้ผมลากลงมาตรงคำว่าขายไอเทมปุ๊บแล้วก็กดโอเคว่าจะขายกี่ชิ้นนะโอเคไปปุ๊บเห็นไหม แล้วเขาก็จะคำนวณแล้วก็ได้ราคาเท่านี้นี่คือผู้ที่จะเอาไปขายยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยน้อยเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปดีๆในวันข้างหน้ามาแนะนำกันอีกนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ